คนซื่อตรงนะครับคนซื่อตรงเนี่ยเขามีเส้นไหนกันนะครับเราตามมาแอบดูมือเขากันนะครับสำหรับคนที่มีความซื่อตรงนะครับมีนิสัยทะเยอทะยานนะครับมีความใฝ่ฝันสูงนะครับชอบยกระดับของตัวเองนะครับมีการดิ้นรนเนี่ยมีความฉลาดนะครับเขาจะมีเส้นชีวิตนะครับที่มีแขนงแยกไปถึงเนินพฤหัสนะครับเขาจะมีเส้นแขนงนะครับจากเส้นชีวิตนะครับแล้วก็วิ่งไปเนินพฤหัสนะครับ คนพวกนี้นะครับเขาจะมีนิสัยที่ทะเยอทะยานฝันสูง ชอบยกระดับตัวเองชอบดิ้นรนนะครับแต่เป็นคนที่ฉลาดมีความสามารถนะครับสามารถเป็นผู้นำได้เป็นหัวหน้าได้นะครับเป็นเจ้าของกิจการได้นะครับรับผิดชอบนะครับมีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็เป็นที่น่านับถือนะครับเพราะว่าเนินพฤหัสเนี่ยเป็นเนินของคุณธรรมนะครับถ้าใครมีเส้นหรือสัญลักษณ์ที่ดีวิ่งขึ้นเนินพฤหัสนะครับแปลว่าคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมเพราะฉะนั้นคนที่มีคุณธรรมเนี่ยเป็นคนที่น่านับถือนะครับและที่สำคัญที่สุดเขามีนิสัยซื่อตรงนะครับสำหรับเส้นนี้จะอยู่ในหนังสือศาสตร์ลายมือเล่มที่สองนะครับ